โรงเรียนบ้านหนองปรือ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง ภายใต้การบริหารงานโดย นายวิทยาสุทธิ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองปรือ ที่ตระหนักถึงความสำคัญของการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ให้เป็นคนดี เป็นคนเก่งและมีความสุข โดยนำเอาจุดเด่นในด้านทักษะอาชีพ เรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง ลงมือปฏิบัติจริง คณะครูและบุคลากรทำหน้าที่เป็นผู้สังเกตและแนะนำในกระบวนการเรียนรู้อย่างมืออาชีพ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนรักงานสู้งานทำจนงานสำเร็จทั้งในหลักสูตรและนอกหลักสูตร โดยมีจุดมุ่งหมายให้ผู้เรียนทำงานเป็นและมีงานทำ เมื่อสำเร็จการศึกษาสามารถเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้ หนึ่งนักเรียนหนึ่งอาชีพ มีงานทำมีอาชีพ แนวพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีความสอดคล้องกับเอกลักษณ์ของโรงเรียนบ้านหนองปรืออย่างยิ่ง นั่นคือเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียง โดยโรงเรียนได้ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในรัชกาลที่ เก้า มาดำเนินงานควบคู่กับการใช้เทคโนโลยีอย่างเหมาะสม นำความโดดเด่นของภูมิปัญญาท้องถิ่น ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมธรรมชาติที่มีอยู่ในชุมชน มาจัดเป็นกระบวนการเรียนรู้ด้านทักษะอาชีพ ส่งผลให้การบริหารจัดการศึกษาเป็นไปอย่างสอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน ผ่านโครงการ ดินปลูกของขวัญจากก้อนดิน สู่อาชีพในท้องถิ่น มุ่งเน้นให้รู้ทฤษฎี สู่วิธีปฏิบัติที่ง่าย ยึดหลักการมีส่วนร่วม พี่น้องพร้อมจิตอาสามีกระบวนการจัดการเรียนรู้ โดยจัดการเรียนรู้แบบโครงงานอาชีพ บูรณาการวิถีชีวิตในโรงเรียน และกลุ่มสาระการเรียนรู้ แปด กลุ่มสาระ ในห้องเรียนบรรยายความรู้ นอกห้องเรียนลงมือปฏิบัติจริง จนเกิดเป็นแนวปฏิบัติที่ดี Best Practice ดินปลูก ของขวัญจากก้อนดิน หนึ่งอาชีพมีงานทำ น้อมนำพระบรมราโชบาย สู่การปฏิบัติอย่างยั่งยืน โดยใช้รูปแบบรักดีโมเดล จากการน้อมนำแนวพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ลงสู่การปฏิบัติในโรงเรียน การระดมความคิดเพื่อรับรู้ถึงสภาพปัญหาอุปสรรค และเข้าใจความต้องการ ผ่านกระบวนการ SWOT Analysis เพื่อสร้างนวัตกรรมการจัดการศึกษานำมาซึ่งรูปแบบรักดีโมเดล ที่เป็นกระบวนการจัดการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผล โดยในทุกขั้นตอนของการดำเนินงานการจัดกระบวนการเรียนรู้ต่างๆ อยู่ในกรอบวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ของเดมมิงเพื่อการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ จากแนวปฏิบัติที่ดี นักเรียนได้นำความรู้และประสบการณ์กระบวนการทำดินปลูก เข้าร่วมกิจกรรมเครือข่ายด้านวิชาการ ด้านอาชีพ เข้าร่วมแข่งขันประกวดโครงงานอาชีพม หนึ่ง ถึงม สาม ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบ ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ จังหวัดร้อยเอ็ด โรงเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับดีเยี่ยม โครงการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลสู่ความเป็นเลิศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง และนอกจากนี้ โรงเรียนบ้านหนองปรือ ยังได้นำผลงานนวัตกรรมแนวปฏิบัติที่ดี มาต่อยอดขยายผลในการจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบ โดยใช้รูปแบบรักดีโมเดล ลงสู่การปฏิบัติกับนักเรียน ผ่านกิจกรรมมะขามสี่ฝักสร้างคนดี อย่างครอบคลุมและยั่งยืนของขวัญจากก้อนดิน หนึ่งอาชีพมีงานทำ น้อมนำพระบรมราโชบาย สู่การปฏิบัติอย่างยั่งยืน โดยใช้รูปแบบรักดีโมเดล จึงเป็นแรงบันดาลใจ ปณิธานแน่วแน่ของคณะผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา เครือข่ายชุมชนของโรงเรียนบ้านหนองปรือ ในการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ลงสู่การปฏิบัติในโรงเรียนอย่างยั่งยืน เพื่อส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีศักยภาพทางด้านอาชีพ ทักษะชีวิตและวิชาการ มีความสามารถในการพึ่งตนเอง และการปรับตัวต่อการเป็นพลเมืองและพลโลกที่ดี ให้ผู้เรียนมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองดี สร้างเสริมคุณค่าแก่ตนเอง สังคม และประเทศชาติอย่างยั่งยืนสืบไป